ครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการดัดลวดนะครับ เพื่อทำเหยื่อปลอมนะครับ เครื่องดัดนี่ทำเองนะครับผม ลองมาดูการทำเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดัดลวด ตัวนี้ก่อนนะครับ นี่นะฮะ ดัดเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะทำเป็นร่องไว้นะครับผมเนี่ย เพื่อให้ลวด เข้ากับร่องได้พอดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวปิดไว้เฉยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็จะปิดไว้เฉยๆนะครับ ก็หมุนครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะมาเก็บ เก็บความเรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ เราก็จะมาเก็บความเรียบร้อยของไอ้ตัวนี้นะครับ หัวมัน ก็จะได้มาแล้วครับ แล้วก็ใส่นี่นะครับ เป็นหลิวใต้น้ำนะครับ หลิวใต้น้ำโจรสลัดนะครับ นี่ เจ ซี เค นะครับ ความยาวจากตรงนี้ถึงนี้ก็ประมาณห้าเซนนะครับ นี่ครับ กะเอานะครับห้าเซน เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ เหลือสักประมาณสักเซนครึ่งนะครับ จากนั้นก็ดัดครับ แล้วก็ใส่ ลูกหมุนเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ใส่ลูกหมุนเสร็จเราก็เอาไปใส่เครื่องดัดนะครับ จะคับหน่อยนะครับ มันติดลูกหมุน แค่นี้เองครับ แล้วก็ ติดตัวนี้นะครับ นี่ นะครับแล้วก็หมุนนะครับ หมุนช้าๆนะครับ หมุนไวเกลียวมันจะถี่ครับ หมุนไวเกลียวมันจะห่างหมุนช้านะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็มาเก็บความเรียบร้อย ของหัวมันนะครับ ลวดมันจะแข็งหน่อยนะครับ เพราะเป็นลวดสเตนเลสครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับเนี่ย ก็ทำไว้ใจเย็นๆครับ เก็บให้มันเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ ตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เราก็ไปใส่เบ็ดมัดผู้ครับ โอเคนะครับ สวยครับ นี่ครับ เครื่องดัด นานาลองไปทำดูนะครับผม นี่นะครับ หมุนได้นะครับ ซ้ายขวา แล้วแต่ความถนัดนะครับ นานาลองไปทำดูกันนะครับผม ไว้ทำเหยื่อปลอมขายแข่งกันครับ นะครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับผม